งวดนี้บ่ต้องไปหาขูดต้นไม้นะคะ ตามน้องแนนฟันธงเป๊ะเลยค่ะ
โอ้น้องแนนออกมารับแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาตามน้องแนนโค้งสุดท้ายกันนะครับผมนะครับ ตามโค้งสุดท้ายน้องแนนหนุนมาแล้ว โค้งสุดท้ายจะฟันธงตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันเลย
อ่านี่มาหาน้องแน
สวัสดีครับ
น นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นเปิดรอบปีเนาะหายหน้าหายตาไปนานน้องแนน
ค่ะ เปิดโลกเอ่อรอบปีหกแปด
อ่า
ครับ
ของเดือนกุมภาพันธ์
อ่า
สิบสี่ใกล้ไม่สิใกล้สิบสี่วันวาเลนไทน์แล้วเนาะ
น่ะ
โอ้ย
แม่น
ก็เลยก็เลยอยากให้เลข
สิบสี่วาเลนไทน์แห่งความรัก มันจะเป็นเลขวาเลนไทน์หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เออ
นั่น เมื่อนี้ไม่ได้เอากุหลาบมาให้เด้อครับ
ค่ะว่าเป็นหยังจ้ะ
เดี๋ยวหลังสิบสี่ก่อน
หลัง อ่าหลังออกหลังอ่าหลังเลขออกก็จังเอามาช่อใหญ่ๆมาให้ก็ได้จ้ะ
หลังออกเดี๋ยวสิ นั่นแหละเอาซอยใหญ่ๆมาให้
ปีปีหกแปดของเดือนมกราน้องแนนก็นอนอยู่นะ
จ้า
เพิ่นก็บอกเจ็ดเก้า
อ่า
อืม
ก็ออกเจ็ดเก้าอีหลีแต่น้องแนนบ่ขอพักก่อนลองเบิ่งว่าเลขเจ้าของมันสิเข้าบ่มันก็เข้า
อืม พอพักนี่ก็คือเข้ามาตลอดเด้เข้ามาตลอดเห็นโทรไปบอกว่า
เข้าแม่นเข้าคือเก่าจ้า
โอ้พี่เขาได้อยู่
เธอบอกว่าหมานอยู่หมานอยู่สำหรับงวดนี้หมานคือเก่าอยู่ก็เลยวาจั่งซี้
เออ เอาก็เลยได้เวลาแล้ววันแห่งความรักแล้ว
จ้าได้เวลาแล้ว
ก็เลยแบ่งจากหน่อยนึงเนาะ
อ่า จ้าเอ้า
ปากกา
ปากกาบ่เต็มใจแล้วจ้ะ
ปากกาบ่มีน้ำยาอีกแล้วครับพี่น้อง
หมดน้ำยาอีกแล้วเหมือนเดิม
อ่าปากกาจากบ่าวทิศแก่นบ่มีน้ำยาครับผม
อืม
เอาอันใหม่ไว้สั่น
เอาไหม
เอาสีแดงแดง
อืม
แต่ว่าเป็นยังอันนี้ตัวตัวคำนวณอ่ะอันนี้ตัวคำนวณ
สีแดงๆนั่น
อ่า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 เดี๋ยวน้อง
เจ็ด
รอดูตัวเลขคำนวณ
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตัว
ของน้องแนนนะคะท่านผู้ชม
เก้า เลขที่สามตัวที่มันออกแล้วค่ะน้องแนนจะเอามาคำนวณเจ็ดศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
อืม
เอาที่มันออก
สุด
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสอง
ๆกินน้ำไป
สาม สี่ห้ากับหก
อืม
หกตัวนี้มันจะไหลเลขมันจะมีเก้าศูนย์หกตัวนี้บางทีมันไปเอาขึ้นบน ขึ้นบนสามตัวตรงเก้าศูนย์หกจากห้าหนึ่งมันเป็นสี่หนึ่ง
อืม
เลขมันจะไหลขึ้นแต้มลงแต้ม
จ้ะ
จังหลักเจ็ดเจ็ดเจ็ดเกิดกับสิติดอยู่ตัวตัวอ่ะอาสิไหลยังยังอยู่เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้านี่ก็เอาได้กับสิบหกที่ตรงนั้นเฮ็ดได้สิบหกมันบ่ล่ะ
จ้ะ
สิบหกบนอ่ะหนึ่งหนึ่งหกอ่ะ
อืม
ตอนนั้นมันเข่าอ่ะหกหกไปหนึ่งหนึ่งหกกับสิบเจ็ดล่างมันคู่กันแหมเลขสิบสิบหกสิบเจ็ดนะ
จ้ะ จ้ะ
อืม
ถ้าถ้ามันตัวนี้มันบ่มามันก็สิมาตัวชุดคู่นี้เลยเด้สิบหกกับสิบเจ็ดเลยมาทั้งบนทั้งล่างเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ตัวนี้ก็ซื้อได้อยู่ค่ะ เด่นซีเด่นซีตัวนี้
สี่หนึ่ง
แมนอันนี้ข้างล่างมันเป็นเลขข้างล่างเลยเลขมันสิวนออกตัวโตเก่าจังหาหนึ่งก็ยังออกสองเทียจังสามสองมันก็สิวนกลับมาออกอีก
จ้ะ จ้ะ
อืม
จ้ะคือว่าน้องเน้นขี้คานออกว่าอย่างเลขมันออกตัวโตเก่าก็จังก็จังมันบ่มีตัวอื่นออกอีกแล้วจังสี่แหม
อ่า อ่า
จ้ะ
พี่เบิ้งแล้วพี่ปึกเดี๋ยวพี่อยากให้น้องแนนขัดออกมาให้เลย
โอเคค่ะออกให้แล้วนะโอเค
อ่าเพราะว่าพี่ปึกแห้งเด้ช่วงนี้
จะฝึกแห้ง
เออเมื่อคืนนอนดึกเมื่อคืนนอนดึก
สิบหกกุมภาเอาเอาสียังเขียนค่ะสีแดงหรือสีน้ำเงิน
สีแดงจึงคืงก็ได้ครับ
เอาสีแดงเนาะ
ครับ
โอเค
คัดมาให้แล้ว
คัดมาให้เบิ่ง
อ่าสิบหกกค
ครับ
สิบหก
กุมภา
ก็พอ
กพ
อืม
ก็ไม่พออยู่ดีอ่ะกพ
เออไม่พออยู่ดี
ไม่พออยู่ดี
กอกอไม่พอ
อ่าล่าง
ขอเน้นๆเลยครับ บนล่าง ล่างบนเน้นๆเลยครับ
ล่างเด่นสี่หนึ่งวาเลนไทน์
สี่
จะมา
อืม
หนึ่ง
ไม่มาก็ไม่รู้นะคะ
ครับ
อืม
อันนี้ก็คือมันมาห้าหนึ่งงวดที่แล้วถ้า
จ้ะ
ครับ
ถ้าไหลลงแต้มหนึ่งแต้มก็คือสี่หนึ่งสี่หนึ่งถ้ามันจะมาตัวเดิมก็คือมันมาบ่อยตัวขยันออกมันมีสามสองสามสองกับสองหนึ่งสองหนึ่งอ่าให้แนนจับคู่บนคู่ล่างอ่ะมันจะมีเด่นสิบหกสิบหกคู่กับสิบเจ็ดอันนี้เลขคู่ค่ะแทงคู่เขาเรียกว่าฟันธงคู่
อืม สิบหกสิบเจ็ด
แทงคู่สิบหกสิบเจ็ด
อืม
จ้ะถ้าเลขมันสวยมันมันเบิ้ลมันเบิ้ลท้ายตัวศูนย์อาจมันจะมาตัวเบิ้ลหน้าก็คือหนึ่งหนึ่งหก
หนึ่งหนึ่งหก
นี่ตัวอันตรายมันมันเคยออกหนึ่งหนึ่งหก
อืม
อืม
หลังที่มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์แล้วมันมันจะมาหนึ่งหนึ่งหก
อืม
เลขนี้อ่ะซื้อได้สิบหกกับสิบเจ็ด
อันนี้คือสองตัวน้องแนนจะมีอยู่
คือเน้นเลขเจาะคู่ให้
เจาะคู่
ถ้ามาก็มาบนล่างแต่ถ้าว่าเลขเลขวาเลนไทน์อ่ะมันก็น่ากลัวสี่หนึ่งสี่หนึ่งสามสองอันนี้เป็นแนวทางนะคะที่แน่นเจาะให้คือตัวนี้อย่างนี้แหละให้ดูเอาค่ะคัดเอาก็คือข้างบนมันมีเด่นแค่สิบหกเลย
แล้ว อ่า อ่า จ้ะ อ่าเด่นสิบหกกับ
สิบหก
เด่นสิบหกนี่สิบหกนี่เด่นสุดแล้ว
อ่า อ่าเด่นสุดแล้วอ่า
แต่ตัวรองลงมาคือสิบเจ็ด
ค่ะก็คือตัวข้างบนมันจะมีศูนย์หกศูนย์หกศูนย์เก้ามันตัวเดียวกันหกกับเก้ามันตัวเดียวกันตัวนี้มันจะคัดให้
อ่า จ้ะ อืม
ตัวนี้มันมีคู่กับศูนย์
อ่าเดี๋ยวน้องแนนจะคัดให้
ศูนย์หกเนาะ หกกับเก้ามันตัวเดียวกันมันก็ซื้อได้ศูนย์เก้าอ่ะศูนย์เก้าเพราะว่าน้องเนียนทำได้นี่ไงเก้าศูนย์หกสามตัวเก้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้า
อ่า อ่า เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้ากับหนึ่ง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 หกเขาเรียกให้เจาะ
เอาละ แผนก
ถ้าซื้อซื้อให้เจาะหวยแต่มันก็ต้องตัดไหมใช่ไหมคะศูนย์หกศูนย์เก้าสิบหกเนี่ยมันมีแค่สามหาง
อ่า
เนี่ย
อ่า
ให้เบิ้งเอาเด้อว่ามาตัวใดอันนี้เน้นเจาะเลขคู่ให้เป็นปกติมันมาห้าห้าหนึ่งแล้วมันมาสิบหกทันที
ลุง อืม
ถ้ามันลบสิบหกมันก็เป็นศูนย์หก
อืม
มันก็แค่เนี่ยแค่นี้เอง
แค่นี้
แต่เพราะมันเป็นเลขหกแต้มไงคะงวดที่แล้วมันห้าห้ากับหนึ่งเป็นหกแต้ม
อืม
ถ้าหกแต้มมันก็มีศูนย์ศูนย์หก
อืม อืม
ถ้าอะไรขึ้นขึ้นแต้มก็คือเป็นสิบหก
อืม
แม้เลขเลขสวยอยู่
เลขสวยอยู่ แต่ตอนนี้ถ้าว่าถามน้องแนนแบบนี้นี่เลย น้องแนนน่าจะชอบสิบหกกับศูนย์หก
ให้เจาะว่าอ่าน้องแนนว่ามันเลขคู่อ่ะน้องแนนชอบสิบหกกับสิบสิบหกกับสิบเจ็ด
อ๋อสิบหกสิบเจ็ด
แต่ว่าเลขตัวเดิมเนี่ยมันก็ทิ้งไม่ได้อยู่แล้วสามสองกับสองหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันก็ซื้อ
อ่า สามสองกับสองหนึ่ง
ให้เลือกเอาว่ามักตัวใด
อืมแต่
อ่ะหมุนทางนี้หน่อยน้องแนน
มาม้ามันกับม้าตรงตามสูตรเลยเด้
จ้า
จะตรงตามสูตรเลยสี่หนึ่งอาจสีดัง มันกับม้าก็ได้คือกัน เพราะว่ามันวาเลนไทน์นะ
อืม อืม
ก็เลขสวยวาเลนไทน์มันเป็นวันแห่งความรัก
แต่ปีที่แล้วก็ซื้อไปได้มันก็บอกเด็ก
เลขหาแต้มหนูบอกเลยว่านี่ตัวนี้อันตรายเด้อค่ะ หาแต้มสามสอง
สามสอง
มันมาบ่อย เลขขยันออกบ่อย
อืม
คือสองสามสามสอง
อืมโอเค จ้ะ
เลขหาแต้ม
เลขห้าแต้ม
อืมหนูจะเลขตามแต้มนะ
อ่ะ
หาแต้มหกแต้มสี่นะ
อืม
จ้ะอันนี้ก็คัดออกให้พี่น้องครบสูตรแล้วเด้อค่ะเนาะพี่น้องมักกับตัวใดก็ให้คัดเบิ่งเลือกเบิ่งเอา
ครับเบิ้ง
จ้ะมันมีแค่เจ็ดศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้ากับหนึ่งหนึ่งหก
โค้งสุดท้าย
อืม
ว่าเลขมันมานี่เมียเจ็ดศูนย์ศูนย์เมียให้เบิ่งใส่กันเด้อเอาหนูปิดตัวนี้ก็ได้ตัวคำนวณเนี่ยเอาปิด
อืม
ให้ให้เทียบเบิ่งกันเลยว่าจังหนึ่งหนึ่งหกมันก็เป็นไปได้ว่ามันมันเบิ้ลท้ายอาจจะเป็นเบิ้ลหน้าหรือเปล่าเพราะว่ามันหวยมันเคยเขาล็อกหนึ่งหนึ่งหกกับสิบเจ็ด
จ้ะ จ้ะ อืม
มันเทียบกับอักถึกเนาะ
อ่ะ
อืมบอกตรงๆ
เบิ่งผู้ใดได้จดได้ลอกวะนี่
นี่
บ่ได้ลอกเลย
อืมเอาตามหันเลย
อืม
เอาตาม
ตามหันเลย
ตามหัน
เลยล่ะ
ครับ
ได้เขียนบ่
ชัดเจน
ครับ
ค่ะชัดเจนแล้วเนาะ
แล้วล่ะ เก้าศูนย์หกเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งหกสองตัวกับศูนย์เก้าศูนย์หกหนึ่งหกแค่นั้นแหละ
อันนี้บ่ต้องไปขูดต้นไม้เด้อจ้ะตาเล็บต้นต้นไม้
บน เออ
ก็
ไม่ต้องไปขูดต้นไม้
ให้อัดตามน้องแนนเลยเนาะ
คุณน้องแนนนะบ่
จ้า แม่นค่ะ
บ่ต้องไปขูดต้นไม้เนาะเอาตาม
จ้าเขา
เก้าหนึ่งเจ็ด
นี้เลย
ก็เขาเลย
สี่หนึ่ง
อืม
เขาก็เขาเลย
สามสองสอง
หัน
อ่า
หนึ่ง
มาทางนี้
อ่า
อ่าบ่ต้องไปขุดส่วนใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมบ่ต้องไปขูดต้นไม้เด้อจ้ะ
เอาตามน้องแนนเลย
อืม
capture
ขอบเจอ
Capture ใบหน้าสวยๆคนงาม
ดวงเปิดกับถ้าดวงเปิดถ้าไปติดตามน้องแนนมันก็ได้ตาม
ๆอ่า
ตามคือเก่า
จ้ะ
อ่ะขอบคุณน้องแนน
หันมาจาก
โอเคครับผมขอบคุณน้อง
ฮะ
อ่ะ
แนน
ขอบคุณน้องแนน
จ้า
ครับ
ครับ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม